สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาเล่นปืนที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะครับ คือปืน F สองพัน Lion นะฮะ เป็นปืนที่เน้นสะสม ก็ไม่สะสมแล้วมาเล่น เดี๋ยวมันก็แจก ตัวนี้ไม่ได้ติดเลเซอร์นะครับ เป็นตัว ทำใหม่ เพิ่มความแม่นยำขึ้นมานะครับ ความแรงเท่าเดิม แล้วก็กระสุนด้วยกัน สี่สิบห้า นัดนะ มันแหลกเหรอ ด่านนี้เป็นด่านพอสอาคาบานะฮะ เป็นด่านที่รีเมคใหม่ ปรับกราฟิกใหม่นะครับ แล้วก็ ใส่โหมดกลางคืนเข้ามานะ เห็นดาวเต็มฟ้าเลยนะ อ๋อมีพระจันทร์ด้วยเว้ย มาดูกันนะครับว่าปืนนี้เล่นได้ประมาณไหน เฮ้ยทำไมวาร์ปงั้นนะ โอ้ยมันแหลกนี่หว่า ไม่ได้ติดเลเซอร์ให้นะครับตัวนี้ กล้องเป็น red dot เฉยๆนะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูว่า มันต่างจากตัวธรรมดายังไงนะ เอ้าโดนเฉย เชี่ยมั่ว เอามาดูตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้เด็กยุค เก้าสิบ น่าจะรู้จักนะ ตัวถาวรซื้อได้ ไม่ใช้แคสนะฮะ ตัวนี้จะไม่มี red dot ให้นะครับ เป็น scope เล็ง ทั่วไปนะ ปืนในตำนาน โอ้โหเฮ้ย ถ้าเทียบกันตัวเมื่อกี้ดีกว่าแน่นอน ตัวนี้ทุกคนน่าจะมีกันนะ หาไปซื้อติดไว้กันบ้าง เป็นปืนสัญชาติอิสราเอลนะ ปืนบูครับ โอ้ย เดี๋ยวนั้นมันยิงตรงไหนวะ มา มาเล่นตัวเดิมดีกว่า อืม ตัวเดิม เอ้ยเป็นตัวเดิม ตัวรีโหลดตัวใหม่
Triple kill. Headshot. Chain killer.
อ้าวไอ้เหี้ย กวาดเรียบเลย เฮ้ย ฐาน สวย แรงอยู่นะปืนนี้ มันจะแรงอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดนะ เอ้า มาไงเนี่ย โอ้เจ็บว่ะ เลือดก็หมด เจ็บแต่ก็ยังยิงได้อยู่ ทิปมาเลยนะ แหม ด่านพอดอัคคาบาทำใหม่เพราะว่ามันสวยขึ้นเยอะเลยนะ แต่แบบเก่าก็คลาสสิกกว่า ระเบิด โดน อืม เยอะ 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 อ้าว ลอย เล็งดักรอมันได้เลย สวย เฮ้ย เฮ้ย ยิงตีนก็ตายว่ะ แรงอยู่นะ เอา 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 เอาแลกกันเอา เรียบร้อย ตาย ตายอีกแล้ว ทีเจ็ดเจ็ดทั้งทีมเลยปะเนี่ย หืมเล่นทีเจ็ดเจ็ดกันทั้งทีมเลยเหรอ
Double kill. Triple kill.
เมื่อกี้โดนระเบิดตรงไหนวะ ไอ้นี่แน่เลยเคลี้ยงใส่
Double kill.
พลาดไปน้อง บึ้ม เชี่ยไม่ทันแล้ว บึ้ม มาดิ มาดิ มา มา โอ้ย ทีเจ็ดเจ็ดทั้งทีม แล้วผมจะสู้ยังไงไหว
Double kill. Triple kill.
อืม ต้องจัดการทีเจ็ดเจ็ดก่อน
Chain killer.
เออ นะ หนีไปเติมเลือดซะด้วย พอลูกหมดอะ
Helmet protection.
ลอยไป ลอยไป อืม
Double kill.
เออ ได้สองเว้ย แม็กหนึ่งได้สองตัว
Triple kill.
บึ้ม บึ้ม ไม่ตายอีก
Chain killer.
อืม
Mass kill.
เอ้า ได้แมทคิวเฉย
Triple kill.
ต้องแจ้งเขามาดูแล้วนะท่อเหม็นเกิน เอ้า ตายเฉย ตานี้ยิงใครไม่ได้เลย ไม่ตายอีกอ่ะ ใครวะ อะไรมึง อะไรมึง โห ทีเจ็ดเจ็ดทั้งทีมครับพี่ โอ้โห F สองพัน ปะทะ ทีเจ็ดเจ็ดนะฮะ เอาดิ อ่ะเกียนใส่ใคร ซาก นั่นไง ของเกรียนจัดเต็มกันเลยนะ บึ้ม บึ้ม หน้าสั่นแล้วดิ ก็ประมาณนี้นะครับ F สองพัน Lion ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันสักหน่อยนะครับ อืม จี เจ็ดเจ็ด ทั้งทีม <laughs> นัดกันมาครับ
Red team win.